มาอีกแล้วครับท่าน มาทั้งเช้าทั้งเย็นครับผม วันนี้มาสองรอบเลยค่ะ อันนี้เมฆนะคะตอนนี้ลมมานะคะทุกคน ลมมานะจ๊ะ นะคะ ลมมานะคะ ฝนมาค่ะ แต่ฟ้าไม่มานะคะ นี่รอบเย็นนะคะ ทุกคนนะคะ เมื่อกลางวันก็มาแต่เสียงฟ้านะ แต่ตอนนี้มาทั้งฝนทั้งลมค่ะ นะคะ ดู เนาะ นี่ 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 โอ้โห ลม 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 มาแล้ว มืดมาอีกแล้ว มืดตื้อๆ ค่ะทุกคน มาทั้งลมทั้งฝนนะคะ อุ๊ย อ้าว อ้าว นี่ ทั้งลมทั้งฝนค่ะทุกคน โอ้ โอ้โห มืดตื้อๆ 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 เลยค่ะ ฝนตกแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ มืดตื้อๆ หมดเลยค่ะ นะคะ นี่ ดูเมฆ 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 โอ้โห ก้อนนี้อย่างมืดจ้า นะคะ อย่างมืดเลย เมฆก้อนนี้ค่ะทุกคน นะคะ ฝนก็ตกแล้วนะ ลมก็มาเป็นระยะระยะจ้า โอ้ ลมแรงเหมือนกันนะ ลมแรงเหมือนกันนะคะทุกคน นี่ มืด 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 มืดแล้วนะคะ ฝั่งนู้นเปิดไฟแล้วมืดค่ะ นี่ มืดทั่วหมดแล้วค่ะทุกคน นะคะ ฝนลงเม็ดแล้ว ได้ยินเสียงฝนไหม ปอแปะ นะคะ